สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LivingPop On Site กับผมไอเดียดารันพบนะครับ ที่ผ่านมาผมก็เคยพาคุณผู้ชมไปชมโครงการประเภทโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งทางด่วนและรถไฟฟ้ากันมาหลายแห่งแล้ว ดังนั้นในวันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาชมอะไรที่มีความเป็นธรรมชาติ อย่างพื้นที่สีเขียวในเมืองกันบ้าง และที่ที่เรามาอยู่กันตอนนี้ก็คือสวนปทุมวนานุรักษ์สวนสาธารณะแห่งใหม่ใจกลางย่านปทุมวันที่เปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการในวันนี้เป็นวันแรก ซึ่งสวนแห่งนี้เนี่ยจะมีความพิเศษยังไง มีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจแค่ไหน แล้วที่ด้านในของสวนแห่งนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพวกเราตามผมไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านหน้าสวนบริเวณประตูที่ 1 ซึ่งเป็นประตูหลักฝั่งริมถนนราชดำรินะครับ สวนแห่งนี้ก็เรียกได้ว่าผ่านเรื่องราวอุปสรรคมามากมาย กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ยาวนานเกิน 10 ปีเลยทีเดียว และในที่สุดประตูสวนแห่งนี้ก็ถูกเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าใช้บริการได้อย่างไม่เป็นทางการแล้ว นับตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 นี้เป็นต้นไปนะครับ ที่ผ่านมาหลายคนที่เดินผ่านบนทางเดินยกระดับสกายวอล์กก็คงจะได้เห็นภาพทิวทัศน์ของสวนแห่งนี้กันมาบ้างแล้ว ซึ่งข่าวดีก็คือในเร็วๆนี้ทางสวนเขาก็มีโครงการจะพัฒนาจุดขึ้นลงเชื่อมต่อจากสกายวอล์กเข้ามาที่หน้าประตูทางเข้าสวนตรงนี้เลยด้วย ยังไงก็ขอให้สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้โดยเร็วก็แล้วกันนะครับ ในตอนแรกเนี่ยทางสวนเขาก็มีการให้ข้อมูลไว้ว่าการทดลองเปิดครั้งนี้จะเปิดแค่เฉพาะสวนหย่อมด้านหน้า ฝั่งที่ติดกับถนนราชดำริแค่ครึ่งเดียว แต่ปรากฏว่าเอาจริงๆในวันนี้ก็เปิดครบหมดทุกส่วน ยกเว้นแค่ตัวอาคารอเนกประสงค์ที่อยู่ด้านในสุดเท่านั้น ดังนั้นในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปชมกันให้ครบทุกส่วนแบบเต็มๆเหมือนได้มาเดินด้วยตัวเองกันเลยครับ ใครที่ดูภาพตรงนี้แล้วยังนึกไม่ออกว่าสวนแห่งนี้ตั้งอยู่ตรงไหน ก็ลองมาดูจากกราฟิกแผนที่ต่อไปนี้กันนะครับ สวนปทุมวนานุรักษ์แห่งนี้ก็ตั้งอยู่บนถนนราชดำริในเขตปทุมวัน ใกล้กับสี่แยกประตูน้ำ มีด้านทิศใต้ของสวนติดกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์และทิศเหนือของสวนติดคลองแสนแสบ จัดเป็นสวนระดับชุมชนที่อยู่ในย่านใจกลางเมืองอีกแห่งหนึ่ง อยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิปทุมวนานุรักษ์ ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และกรุงเทพมหานคร โดยที่ดินซึ่งเป็นที่ตั้งของสวนแห่งนี้ก็เป็นพื้นที่ของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ครับ เรื่องขนาดพื้นที่ของสวนแห่งนี้เนี่ยที่ผ่านมาก็ได้มีการให้ข้อมูลที่แตกต่างกันออกไป บางแหล่งข่าวก็ระบุว่า 40 ไร่ บางก็บอกว่า 27 ไร่ แต่หลายคนที่มาใช้บริการจริงก็มองว่าไม่น่าจะใหญ่ถึง 27 ไร่ อันนี้ทางทีมงานออนไซต์ก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อเท็จจริง จนได้ข้อสรุปออกมาว่า ขนาด 40 ไร่นั้นคือขนาดโดยรวมของที่ดินแปลงใหญ่ของสำนักงานทรัพย์สินที่อยู่ในบริเวณนี้ ซึ่งปัจจุบันบางส่วนยังคงเป็นชุมชนแออัดอยู่ ไม่ได้นำมาพัฒนาเป็นสวนทั้งหมด แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะนำมาสร้างสวนส่วนขยายในอนาคตนะครับ ส่วนพื้นที่ที่ถูกกำหนดขอบเขตให้เป็นสวนนั้นจะอยู่ที่ 27 ไร่ตามภาพตรงนี้ ซึ่งนับรวมส่วนของสวนป่ารอบบึงน้ำที่ขุดไว้ตั้งแต่เดิมประมาณ 7 ไร่ แต่ยังไม่ได้เปิดให้เข้าไปใช้งาน โดยส่วนของสวนป่าที่ว่านี้จะอยู่ลึกเข้าไปด้านหลังอาคารอเนกประสงค์ มีเขตที่ทางฝั่งตะวันตกติดโรงแรมสยามเคมปินสกี้ และจากข้อมูลที่เราทราบมาคืออาจจะมีการพัฒนาและเปิดใช้งานในส่วนนี้เป็นระยะต่อไปในเร็วๆนี้ด้วยครับ อย่างไรก็ตามถ้านับเฉพาะสวนส่วนที่พัฒนาแล้ว และพร้อมเปิดให้บริการในปัจจุบัน ซึ่งมีพื้นที่จากริมถนนราชดำริเข้าไปจนถึงอาคารอเนกประสงค์ ก็จะมีพื้นที่รวมอยู่ที่ประมาณ 20 ไร่นั่นเองครับ พอผ่านประตูเข้ามาเราก็จะมาอยู่ในส่วนของสนามหญ้าและสวนหย่อมด้านหน้าที่เรียกว่าสวนเลข 9 เพราะถ้ามองจากด้านบนลงมา ผังทางเดินในสวนบริเวณนี้จะมีรูปร่างคล้ายกับเลข 9 ไทยครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของสวนแห่งนี้ก็ต้องย้อนไปถึงปี 2538 ซึ่งในตอนนั้นทางสำนักงานทรัพย์สินได้ริเริ่มแนวคิดจัดสรรที่ดินบริเวณนี้ประมาณ 7 ไร่ เพื่อพัฒนาเป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติ หลังจากผ่านไปหลายปีก็ได้ข้อสรุปว่าจะออกแบบเป็นสวนป่า ก็มีการปรับปรุงดิน ขุดบึงรับน้ำ และปลูกต้นไม้เอาไว้ตั้งแต่เมื่อตอนนั้น โดยตั้งใจปล่อยให้ต้นไม้ได้เติบโตไปตามธรรมชาติก่อน แล้วค่อยมาออกแบบอาคารและทางเดินแทรกเป็นองค์ประกอบในภายหลัง ก็เลยเป็นเหมือนพื้นที่สีเขียวตั้งต้นที่ถูกอนุรักษ์ไว้ ในขณะที่ที่ดินโดยรอบก็ค่อยๆ กลายเป็นชุมชนแออัดขนาดใหญ่ จนมาถึงปี 2551 สมเด็จพระเทพก็ได้พระราชทานชื่อสวนแห่งนี้ว่าสวนปทุมวนานุรักษ์ พร้อมๆ กับการได้พื้นที่จากชุมชนแออัดคืนเพิ่มมาอีกประมาณ 10 ไร่ เป็นจุดเริ่มต้นการพัฒนาสวนสาธารณะที่มีแนวทางชัดเจนนะครับ งานออกแบบสวนส่วนนี้ก็เริ่มอย่างจริงจังในปี 2554 แต่ด้วยปัญหาเรื่องที่ดินและผู้บุกรุก กว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ก็ปี 2557 และสุดท้ายก็พัฒนาส่วนแรกจนเสร็จในปี 2558 แต่ถึงจะสร้างเสร็จแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์และยังไม่ได้เปิดให้ใช้ เพราะว่าตอนนั้นพื้นที่สวนที่พัฒนาไว้ยังคงอยู่ลึกเข้าไปด้านใน เวลามองจากถนนราชดำริก็จะยังไม่เห็นตัวสวน ซึ่งหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีว่าตรงนี้เคยมีโรงปูนตั้งอยู่ ทำให้ตอนนั้นหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลึกเข้าไปข้างหลังมีสวนสาธารณะเกิดขึ้นแล้ว จนกระทั่งหลังจากปี 2558 ทางโรงปูนก็ได้ย้ายออกไป ทำให้ได้พื้นที่เพิ่มอีก 8 ไร่มาพัฒนาต่อ จนสวนขยายมาติดริมถนนในปี 2561 ทุกอย่างเหมือนจะเรียบร้อยน่าจะเปิดใช้งานได้แล้ว แต่ปรากฏว่ายังเหลือบ้านของผู้บุกรุกอีก 3 หลังที่ยังไม่ยอมย้ายออกจากสวน โดยอ้างว่าไม่มีที่ไป ทำให้ติดพันกันมายาวนานจนมีการเจรจาร่วมกับกรมบังคับคดี พอเจอช่วงโควิด -19 ก็ต้องชะลอการเจรจา ทำให้ค้างคาอยู่นานถึง 5 ปี จนในที่สุดข้อพิพาทนี้ก็จบลง และผู้บุกรุกทั้ง 3 หลังก็ยินยอมย้ายออกไป เมื่อต้นปี 2566 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ตอนนี้ภายในสวนก็ยังคงมีร่องรอยจากการรื้อถอนบ้าน 3 หลังสุดท้ายเหลือให้เห็นกันอยู่บ้าง อย่างตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาเพิ่งรื้อถอนเสาไฟฟ้า ที่เดิมเคยใช้พาดสายไฟเข้ามายังบ้านตรงนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าหลังจากนี้จะมีการซ่อมแซมเก็บรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยสมบูรณ์ที่สุดก่อนจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ อีกหนึ่งร่องรอยที่ยังหลงเหลือก็คือบริเวณสนามหญ้าโล่งๆตรงนี้ ซึ่งเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเคยเป็นที่ตั้งของหนึ่งในบ้านหลังสุดท้ายที่เพิ่งย้ายออกไป คุณผู้ชมจะเห็นว่าเพิ่งมีการนำแผ่นหญ้ามาปูในไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง ในขณะที่ส่วนอื่นๆที่หญ้าขึ้นเรียบเสมอกันหมดแล้ว ก็คือส่วนที่อยู่นอกเขตบ้าน3หลังนั่นเองนะครับ ที่บริเวณสนามหญ้าโซนนี้จะมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างน้อยและกระจัดกระจาย ในระหว่างนี้ก็มีการจัดเป็นสวนหย่อมสวนดอกไม้สีสันสดใสไว้เป็นมุมถ่ายรูป ถ้ามาตอนกลางวันก็อาจจะร้อนๆหน่อย แต่ในช่วงเย็นๆก็ถือว่าเป็นจุดที่บรรยากาศดีวิวดี น่ามานั่งพักผ่อนหรือทำกิจกรรมต่างๆเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย ทางสวนเขาก็มีแผนจะนำต้นไม้ใหญ่มาปลูกเพิ่มในโซนนี้ด้วยอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะช่วยให้มีความร่มรื่นเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อยเลยนะครับ จากตรงนี้เราก็จะเดินเข้าไปชมโซนที่อยู่ลึกเข้าไปด้านในของสวน หรือที่เรียกว่าส่วนที่2 ซึ่งจะมีความสลับซับซ้อนมากกว่าในส่วนแรกกันบ้างครับ ก่อนถึงทางเข้าส่วนที่2 ทางด้านซ้ายมือของเราตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์อำนวยการชั่วคราว ที่มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมาช่วยบริการ ทั้งแจกน้ำดื่ม ให้ข้อมูล แล้วก็รับใบแสดงความคิดเห็นจากผู้ที่มาร่วมทดลองใช้บริการสวนในช่วงนี้กันนะครับ หลายคนอาจจะอยากทราบกันว่าในสวนมีห้องน้ำไว้ให้บริการด้วยไหม อันนี้ก็ต้องบอกว่าณขณะนี้ยังไม่มีห้องน้ำภายในสวนไว้ให้บริการ แต่ก็มีการทำป้ายประชาสัมพันธ์ตั้งไว้ทั่วสวน ว่าหากใครต้องการใช้ห้องน้ำก็สามารถข้ามถนนไปใช้ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่อยู่ข้างๆนี้ได้ครับ อย่างไรก็ตามทางสวนเองเขาก็มีแผนไว้แล้ว ที่จะจัดสร้างห้องน้ำสาธารณะไว้ โดยจะตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าฝั่งถนนราชดำริที่หัวมุมด้านขวามือของสวนติดกับคลองแสนแสบ ซึ่งก็จะดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะเปิดให้บริการสวนอย่างเป็นทางการต่อไปครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนของลานและพื้นที่จัดแสดงหรือว่า Exhibition Court นะครับ พอเราเดินเข้ามาในสวนชั้นในแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่านอกจากลานโล่งกับทางเดินธรรมดาทั่วไป ในโซนนี้จะมีงานภูมิสถาปัตย์ที่สลับซับซ้อนมากขึ้น ดูมีมิติมีลูกเล่นมากขึ้น อย่างตรงนี้เขาก็ทำแนวทางเดินแยกจากทางหลัก ลัดเลาะเข้าไปในกำแพงที่ประดับด้วยวัสดุสแตนเลสสะท้อนแสง ดูสวยแปลกตาไปอีกแบบครับ ทางด้านนี้ก็มีสถาปัตยกรรมคอนกรีตที่เล่นลวดลายเป็นเหมือนชั้นดิน ทำให้รู้สึกเหมือนทางที่เราเดินอยู่นี้ถูกขุดลึกลงมาใต้ระดับพื้นดินด้วยนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นประตู 3 เชื่อมกับฝั่งด้านข้างเซ็นทรัลเวิลด์แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ใช้งาน โดยในช่วงที่เปิดอย่างไม่เป็นทางการนี้ก็สามารถเข้าออกได้ 2 ประตู คือประตู 1 ฝั่งถนนราชดำริที่เราเข้ามา กับประตู 2 ฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์ตรงเต็นท์บริการที่เราเดินผ่านกันมาเมื่อกี้ครับ ที่เห็นเป็นแท่งเสาแบบนี้คือป้ายบอกทางไปสู่จุดต่างๆภายในสวนที่ทำไว้ตั้งแต่แรก ก็ถือว่ามีการออกแบบที่ดูทันสมัยดูมีความเป็นศิลปะดีนะครับ แต่ผมคิดว่าอ่านยากนิดนึง เพราะตัวหนังสือใช้แบบอักษรที่ค่อนข้างบาง แล้วก็ตัวเล็กเพราะว่าถูกจำกัดพื้นที่ไว้แค่บนเสาเล็กๆครับ เรื่องพวกองค์ประกอบและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานแบบนี้เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ โดยที่ทางสวนเขาจะรวบรวมเสียงสะท้อนไว้ และอาจจะมีการปรับปรุงกันอีกครั้งก่อนเปิดอย่างเป็นทางการต่อไปนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นทางไปลานกิจกรรมและอาคารอเนกประสงค์ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ผมเชื่อว่าหลายคนจะชอบใช้เป็นมุมถ่ายรูปกันครับ ก็เป็นแนวทางเดินที่กดให้ลดระดับต่ำลงจากระดับพื้นดิน ขนาบข้างด้วยแนวเสาคอนกรีต ลอดผ่านใต้ซุ้มร่มเงาต้นไม้ใหญ่ดูอลังการดี ตรงจุดนี้ต้องบอกว่าถ้ามาเดินดูของจริงจะรู้สึกว่าใหญ่โตกว่าที่เห็นในรูปหรือว่าในวิดีโออยู่พอสมควรเลยนะครับ พอผ่านแนวเสาคอนกรีตมาก็จะมาเจอกับอาคารอเนกประสงค์และสำนักงานมูลนิธิปทุมวนานุรักษ์ซึ่งขณะนี้ยังไม่เปิดให้บริการ ในอนาคตภายในอาคารจะถูกใช้งานยังไงบ้างก็ต้องรอชมกันต่อไปครับ ที่ด้านข้างของอาคารอเนกประสงค์ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ลึกเข้ามาด้านในสุดของสวนแล้ว ซึ่งตรงจุดนี้ก็มีลักษณะเป็นสนามหญ้ากับทางเดิน เป็นจุดที่อาจจะเงียบๆหน่อยเพราะอยู่ลึกจากหน้าสวนเข้ามามาก แล้วก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนักนะครับ ตรงนี้เราก็จะเดินย้อนกลับไปทางด้านหน้า ผ่านอีกโซนหนึ่งที่มีการออกแบบที่น่าสนใจมากเหมือนกัน ซึ่งตรงจุดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโซนที่เรียกว่าป่าของเมือง เป็นทางเดินเล่นระดับผ่านไปตามกำแพง ที่ทำให้มีลวดลายเหมือนกับชั้นดิน แทรกไว้ด้วยพืชตระกูลหญ้าแฝก แสดงเรื่องความสัมพันธ์ของต้นไม้และเมืองครับ ต้องย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้สวนยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เพราะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปว่าในหลาย ๆ ส่วนก็สร้างไว้นานหลายปีแล้ว แต่พอไม่ได้เปิดใช้งานก็ขาดการบำรุงรักษา อาจจะมีการสึกกร่อนผุพังบ้างตามกาลเวลา แต่ทั้งหมดนี้จะได้รับการซ่อมแซมแก้ไขใหม่หมดในเร็ว ๆ นี้แน่นอน พร้อมทั้งพัฒนาเพิ่มเติมในส่วนที่ยังขาดอีกหลายจุดด้วย อย่างห้องน้ำ ป้ายข้อมูล ไฟแสงสว่าง ระบบอินเทอร์เน็ต ระบบเสียงตามสายและสื่อประชาสัมพันธ์ต่าง ๆ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักที่เขาได้เปิดสวนให้ได้ทดลองใช้อย่างไม่เป็นทางการในตอนนี้ ก็เพื่อรวบรวมเสียงสะท้อนและความคิดเห็นจากผู้ที่มาใช้บริการ จะได้นำไปสู่การพัฒนาให้เป็นสวนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ตอบโจทย์ประชาชนมากที่สุดเนี่ยแหละนะครับ ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมที่แวะมาใช้บริการหรือแม้แต่ชมผ่านรายการของเรา แล้วรู้สึกว่ามีจุดไหนที่อยากให้เพิ่มเติมหรือปรับปรุงแก้ไข ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นเวทีริมน้ำหรือว่า amphitheater เป็นลานอัฒจันทร์พื้นไม้ขนาดใหญ่ริมบึงน้ำพร้อมที่นั่ง ตั้งอยู่บริเวณใจกลางของสวนพอดี ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีการแสดงต่างๆ อย่างดนตรีในสวนหรือว่าการแสดงอื่นๆมาเพิ่มสีสัน สร้างบรรยากาศความมีชีวิตชีวาให้กับสวน เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ามานั่งพักผ่อนชิลๆช่วยให้ผ่อนคลายมากเลยจริงๆนะครับ ใกล้ๆกับเวทีริมน้ำถัดมาทางฝั่งทิศเหนือสุดของสวนทางด้านริมคลองแสนแสบ บริเวณนี้ก็จะเป็นโซนบึงบำบัดน้ำที่จำลองพื้นที่บำบัดน้ำเสียตามธรรมชาติมาอยู่ในสวน ออกแบบเป็นบ่อคอนกรีตตกตะกอนที่มีทางน้ำล้นลดหลั่นกันไปหลายระดับ จากบ่อชั้นบนสุดจนลงไปถึงบึงใหญ่กลางสวน ซึ่งบ่อที่ว่านี้ก็สามารถใช้งานได้จริง และยังเป็นเหมือนนิทรรศการกลางแจ้งให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำเสียด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ที่รั้วสวนฝั่งทิศเหนือสุด ติดกับแนวทางเดินเลียบริมคลองแสนแสบ ในอนาคตตรงบริเวณนี้จะมีการเปิดประตู 5 ซึ่งเป็นประตูที่เชื่อมสวนกับทางเดินด้านนอก ที่มีสะพานข้ามคลองแสนแสบไปยังฝั่งศูนย์การค้าแพลตินัมด้วย ถ้าเปิดได้เมื่อไหร่ก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางเข้าออกสวนให้หลากหลายและครอบคลุมมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ อีกหนึ่งในไฮไลท์ของโซนบึงบำบัดน้ำก็จะเป็นสะพานทางเดินข้ามบึงสวยๆตรงนี้ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายคนนิยมมาถ่ายรูปกันตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ พอข้ามสะพานมาก็จะมองเห็นบึงใหญ่อีกบึงที่เชื่อมต่อมาจากบึงบำบัดน้ำซึ่งบึงข้างหน้านี้เรียกว่าบึงหน่วงน้ำโดยมีสะพานเล็กๆอีกสะพานพาดข้ามคลองเชื่อมต่อระหว่างสองบึงตรงนี้ด้วย บึงหน่วงน้ำนี่ก็ออกแบบมาให้เป็นพื้นที่ซับน้ำให้กับเมืองแล้วยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับตัวสวนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินรอบสวนครบหนึ่งรอบในทิศทางตามเข็มนาฬิกาแล้ววนกลับมาสู่สนามหญ้าและสวนไม้ดอกด้านหน้าฝั่งริมถนนราชดำริกันแล้วนะครับซึ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นกันมานี้ก็เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดแบบครบทุกมุมทุกโซนภายในสวนปทุมวนานุรักษ์สวนสาธารณะแห่งใหม่ล่าสุดของชาวกรุงพื้นที่นันทนาการพักผ่อนหย่อนใจแหล่งท่องเที่ยวและออกกำลังกายใจกลางย่านช้อปปิ้งระดับโลกอย่างราชประสงค์ปทุมวันแห่งนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นรายการว่าในระหว่างนี้สวนปทุมวนานุรักษ์ก็ยังอยู่ระหว่างเปิดให้ทดลองใช้อย่างไม่เป็นทางการซึ่งในระหว่างนี้คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถแวะมาใช้สวนแห่งนี้ได้ทุกวันในช่วงเวลา 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นโดยใครที่มีข้อเสนอแนะอยากให้มีการปรับปรุงอะไรก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ทั้งที่เต็นท์อำนวยการภายในสวนและผ่านช่องทางต่างๆของกทมหรือส่งอีเมลไปที่ info.pathumwananurakpark@gmail.com หรือจะร่วมตอบแบบสำรวจออนไลน์ผ่านทางลิงก์ QR Code ที่ผมขึ้นให้อยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากนี้เมื่อทางกทมและมูลนิธิปทุมวนานุรักษ์ได้รับความคิดเห็นจากประชาชนแล้วก็จะดำเนินการพัฒนาปรับปรุงสวนให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้งานมากที่สุดก่อนจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการต่อไปซึ่งทางรายการ LivingPop On Site ก็จะร่วมติดตามความคืบหน้าของสวนแห่งนี้มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันในโอกาสต่อไปนะครับถ้าคุณผู้ชมถูกใจรายการของเราก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทั้งทางช่อง YouTube และเพจ Facebook ของ LivingPop เลยนะครับส่วนใครที่ดู LivingPop On Site แล้วอยากจะตามผมไปดูสถานที่ที่น่าสนใจอีกหลายๆแห่งเพิ่มเติมก็สามารถแวะไปติดตามชมที่ช่อง Bangkok On Site ได้อีกทางหนึ่งด้วยเช่นกันครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของสวนปทุมวนานุรักษ์อีกหนึ่งพื้นที่สีเขียวที่หลายคนเฝ้ารอกันมายาวนานนะครับก็ต้องบอกว่าณวันนี้อาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกส่วนอย่างเป็นทางการดังนั้นในระหว่างนี้ถ้าใครมีโอกาสแวะเข้ามาสัมผัสมาใช้บริการแล้วมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับสวนแห่งนี้อยากให้มีการปรับปรุงเพิ่มลดอะไรตรงไหนก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ผ่านทางช่องทางที่ผมได้แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้เลยนะครับและในคราวหน้าพวกเราจะไป on-site กันที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันต่อในรายการ LivingPop On Site ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ